กลิ่นเขียวมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะทำน้ำใบย่านางใบเตยนะคะ คั้นสด เรียกว่าขยี้สดนะคะ นี่ข้างหลังออฟนะคะ ตรงนี้คือต้น ย่านางนะคะ นี่นะคะ ต้นย่านาง ใบย่านาง เป็นต้นที่สวนของน้าออฟนะคะ น้าแมวก็อยู่ข้างๆกันเองนะคะ อยู่ข้างๆบ้านกันเลย เดี๋ยวเราไปดูน้าแมวทำกันค่ะ ตามล่าหาวัตถุดิบ โอ้ ใบเตยนาก็งามนะ
แล้วก็นำใบเตยไปล้าง อัญชันก็ใช้พี่ออฟมาเอานะเนี่ยอัญชัน
จ้ะ โอ้ อัญชันเป็นพุ่มสวยเลย
น้ำย่านางใบเตย เป็นการนำสมุนไพรฤทธิ์เย็น2ตัวมาไว้ด้วยกัน ดื่มเพื่อดับกระหายคลายร้อน ขจัดพิษร้อน ถอนพิษไข้ และปรับสมดุลในร่างกายค่ะ
คั้นไปเรื่อยๆ เราคิดว่าเราพอแล้วเราก็แค่นี้ก็พอ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็กรอง แค่เนี้ย
น้ำสีสวย นะคะ น้ำใบย่านางใบเตย คั้นสดอันไม่ได้เติมน้ำเชื่อม กลิ่นเขียวมากเลย ใส่น้ำแข็งกินชื่นใจ ชื่นใจ ถ้าใครกิน แบบว่าได้กลิ่นเขียวๆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครกินได้ก็กินแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าใครกินไม่ได้นะคะ ก็น้าบอกว่า ถ้าเอาไปต้มกลิ่นเหม็นเขียวมันก็จะน้อยลงนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยาก ได้ความหวานก็ใส่น้ำผึ้งได้นะคะ หรือเป็นน้ำเชื่อมก็ได้ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ